ปาด
โอ้ยได้ที่แล้วพี่น้องบ้างเลย
ปาดอีกแล้วอีกแล้ว โอ้พี่น้องนี่ขนาดเศร้าเช็คซื้อๆได้นี่ ซุปตาหน่อยไหม แม่นครับผม พระเจ้าสะออนน้องหลายโอ้ดีใจน้ำน้อง
งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นน้องเสียงแก่น้องยังจำได้เสมอชมรักโอทอผ้าไหมจากอายอำเภอยังคอยเจออายยังพาน้องชมโชว์งานผ้าไหมปีกายพันมา นาฬิกาใส่แค่มีน้องเลือนรู้คืนนี้พระลำกำลังนั่งกินเทียงคู่ ทั้งว่าลำโอในงานอายพานาง เที่ยวงานน้อยช้ำใจแล้วมาเที่ยวขอนแก่นไอเปลี่ยนแบบผู้ใดของแขนพี่กายไอ้ควงแขนน้องปีหกสองควงแขนไปเที่ยวเห็นกันตาไอ้กอดกันเกี่ยวกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวเริ่มน้องรักใจ งานพาไปขึ้นไปด้วยกัน ไอ้ลืมวันสองห้านั้นคนเดือนงานดอกคุณไอเด่นเด่นห้วยน้องปีกายยังมาสายงานไม่ปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้ยังน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกายไอจำไม่นะลงนอนแต่ไม่ได้แต่งกับพี่เขาดงดีดงใจไอซ่อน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 ได้นอนให้รักใจบริการขายก็นางก็เดิน อีกครั้งให้เขาสอน ให้เขา สอน เอาฟอนอนพี่น้องฟอนอน เฮียเฮียเฮียขอบพระคุณ
ซื้อบัตรเลยครับทักไปที่เพจเลยครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
งานพาไม่ขึ้นไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งตกเดือนง่ายดอกคนอายดิเน็บห้วยน้องปีกายทั้งมาสลายงานไม่ปีนี้ น้อง เรา บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้ยังน้องอยากจำได้ บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกายไอจำไม่นัดลงนอนแต่ไม่ได้แต่งกับพี่เขาดวงที่ดึงใจไอซ่อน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 ที่นอนให้รักสลายบริการให้ก็งานเพราะเดินอีกครั้งที่เขาสอนให้เขา สอน
พี่น้องสะออนหลายครับผม
ทีมงานเสือส่งนี่จะเป็นมวน
หูจักควบ
ขอบคุณค่ะ
เด็กน้อยหูจักควบเขาจะบ่ได้ติปมาให้พอเบิดเห็นบ่
คอยทางค่ะอาจารย์
เด็กน้อยเขาหูจักควบได้ติปมาจักบาทให้พอเบิดพอเด็กน้อยซ้ำนี่ใส่เงิน
เอาโอเคครับผมพี่น้องนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยว